นายพลดูเลยสวัสดีครับมาพบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับ รถไฟฟ้าไฮสปีด หรือว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงนั่นนะครับ คลิปนี้ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับ รายละเอียด ในคลิปนี้ ก่อนจะเข้าไปรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับสตง.แนะแก้สัญญาไฮสปีด3สนามบินยึดหลักร่วมทุนล่าช้า2ปี8เดือน ประชาชนการรถไฟแห่งประเทศไทย รัฐเสียผลประโยชน์นะครับสตง.หรือว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับผม ให้ความเห็นปมแก้สัญญาไฮสปีด3สนามบิน ชี้ควรยืนอยู่บนหลักการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนเป็นธรรมนะครับ ความสำเร็จของโครงการเผยข้อติดขัด ทำโครงการล่าช้า2ปี8เดือนและประชาชนเสียโอกาส การรถไฟแห่งประเทศไทยเสียหาย และกระทบแผนงานอู่ตะเภา เมืองการบินรถไฟไทยจีนกระทบไปหมดเลยนะครับ นายสุทธิพงษ์บุญนิธิ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.นะครับในฐานะโฆษกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แถลงถึงโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2561 อนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือ PPP นั่นนะครับผม เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC นะครับเชื่อมต่อ3สนามบินในเขตกรุงเทพมหานครและ EEC ได้แก่สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินอู่ตะเภา แบบไร้รอยต่อรวมถึงพัฒนาพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟของโครงการซึ่งประกอบด้วยพื้นที่มักกะสันและศรีราชา มูลค่าการลงทุน 224,544.36 ล้านบาทกรอบวงเงินที่รัฐร่วมลงทุนกับเอกชนไม่เกิน 149,650 ล้านบาท โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ลงนามในสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชนคู่สัญญา เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2562 ซึ่งโครงการดังกล่าวกำหนด 3 เงื่อนไขที่ต้องดำเนินการให้ครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงสามารถออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงาน หรือ NTP นะครับได้ ประกอบด้วย 1. การส่งมอบพื้นที่โครงการเกี่ยวกับรถไฟ ให้แก่เอกชนคู่สัญญาได้แก่พื้นที่โครงการเกี่ยวกับรถไฟ ช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภา หรือว่านอกเมืองนะครับ 2. การส่งมอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟของโครงการ ได้แก่พื้นที่มักกะสันและศรีราชา และ 3. การที่เอกชนคู่สัญญาได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนสำหรับโครงการเกี่ยวกับรถไฟ จากการตรวจสอบเอกสาร ผู้บริหารการรถไฟและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตัวแทนของเอกชนคู่สัญญา และที่ปรึกษาโครงการ รวมถึงสังเกตการพื้นที่โครงการพบว่าการดำเนินโครงการดังกล่าว มีความล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้ตามสัญญาร่วมลงทุน เป็นระยะเวลา2ปี8เดือน คือตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับ ทั้งนี้ ในส่วนของการส่งมอบพื้นที่โครงการเกี่ยวกับรถไฟ ช่วงสุวรรณภูมิ อู่ตะเภานะครับช่วงนอกเมืองนะครับและการส่งมอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟของโครงการ พื้นที่มักกะสันและศรีราชา ซึ่งกำหนดส่งมอบภายใน2ปีนับจากวันที่มีการลงนามในสัญญาร่วมลงทุน ภายในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ระหว่างการตรวจสอบและออกรายงานผลการตรวจสอบการส่งมอบพื้นที่โครงการเกี่ยวกับรถไฟช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภา ยังมีประเด็นปัญหาการเวนคืนบริเวณหมู่บ้านประชาสุข 6 ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ยังไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายในการรื้อถอนได้สำเร็จ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการรื้อถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงปัญหาเอกชนคู่สัญญาของโครงการพัฒนาสนามบิน อู่ตะเภาและ เมืองการบิน ภาคตะวันออก มีการปรับเปลี่ยนแผนแม่บททำให้ตำแหน่งสถานีและแนวเส้นทางของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตรวจแนวเขตพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงและเห็นชอบร่วมกันแล้ว ส่วนการส่งมอบพื้นที่เพื่อสนับสนุนบริการรถไฟของโครงการคือพื้นที่มักกะสันและศรีราชานั่นนะครับ ในพื้นที่ศรีราชาไม่พบประเด็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการส่งมอบพื้นที่นะครับ แต่ในพื้นที่มักกะสันมีประเด็นปัญหา ซึ่งเอกชนคู่สัญญาพบว่าโฉนดที่ดินมีการระบุลำรางสาธารณประโยชน์จำนวน2ลำราง ที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาพื้นที่ให้เต็มศักยภาพ และการดำเนินงานในพื้นที่ดังกล่าวอาจไม่เป็นไปตามกฎหมาย ทำให้เอกชนคู่สัญญาไม่สามารถดำเนินการจดทะเบียนการเช่าพื้นที่ได้ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดหาพื้นที่ทดแทน เพื่อนำมาพัฒนาระบบระบายน้ำต่อไป นอกจากนี้ ยังมีปัญหาบึงเสือดำ ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำและเก็บกักน้ำฝน ปัจจุบันคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบและรับทราบแนวทางการพัฒนาพื้นที่เก็บกักน้ำทดแทนบึงเสือดำแล้ว ในขณะเดียวกัน การดำเนินการในพื้นที่อื่นที่ล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดเช่น การส่งมอบพื้นที่โครงการแอร์พอร์ตเรลลิง สถานีพญาไทสถานีสุวรรณภูมิให้เอกชนคู่สัญญายังไม่เสร็จสมบูรณ์และครบถ้วนโดยมีความล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า2ปี10เดือน ก็คือวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นะครับ โดยพบปัญหาการดำเนินงานระยะที่ 1 ในส่วนของ Airport Rail Link ของเอกชนคู่สัญญาล่าช้าเนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ไม่สามารถทำงานได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งรวมถึงปัญหากรณีเอกชนคู่สัญญายังไม่ชำระค่าให้สิทธิ์ร่วมลงทุนใน Airport Rail Link ให้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย เนื่องจากประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน และปัญหาการจัดหาแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ไม่มีแหล่งเงินกู้นะครับ นอกจากนี้ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินยังตรวจพบปัญหาเอกชนคู่สัญญา ยังไม่ยื่นข้อรับบัตรส่งเสริมการลงทุนสำหรับโครงการเกี่ยวกับรถไฟโดยได้ขอขยายเวลายื่นแบบ พร้อมกับหลักฐานประกอบการพิจารณาต่อสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เนื่องจาก ข้อมูลที่สำคัญของโครงการบางส่วนมีความไม่ชัดเจน ทำให้ไม่สามารถระบุตามแบบได้เช่น ข้อมูลเรื่องแหล่งเงินกู้ที่คาดว่าจะได้รับ จากปัญหาที่เอกชนคู่สัญญายังไม่สามารถจัดหาแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ประกอบกับในขณะนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้เสร็จสมบูรณ์ โดยได้ขอขยายเวลายื่นแบบกกท.05 พร้อมกับหลักฐานประกอบการพิจารณาต่อสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เนื่องจาก ข้อมูลที่สำคัญของโครงการบางส่วนมีความไม่ชัดเจนทำให้ไม่สามารถระบุตามแบบได้เช่น ข้อมูลเรื่องแหล่งเงินกู้ที่คาดว่าจะได้รับ จากปัญหาที่เอกชนคู่สัญญายังไม่สามารถจัดหาแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้ประกอบกับในขณะนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยยังไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้เสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยและเอกชนคู่สัญญาจึงตกลงแก้ไขปัญหาโดยเลือกปรับวิธีการชำระเงินที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการ ทั้งโครงการจำนวนไม่เกิน 149,650 ล้านบาท โดยรัฐต้องจ่ายเร็วขึ้น จากเดิมกำหนดชำระเมื่อก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ และเริ่มเปิดให้บริการเดินรถของโครงการแล้ว รวมทั้งปรับวิธีการชำระให้สิทธิ์ร่วมลงทุนในแอร์พอร์ตเรลลิงของเอกชนคู่สัญญาให้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน 1671.09 ล้านบาทจากเดิมกำหนดชำระงวดเดียวภายในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 เป็นการแบ่งชำระ 7 งวด ซึ่งจะต้องดำเนินการแก้ไขหลักการหรือเงื่อนไขของโครงการต่อไป ทั้งนี้การดำเนินโครงการที่ไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนด ทำให้การก่อสร้างการเปิดให้บริการเดินรถของโครงการล่าช้า ส่งผลให้ประชาชนเสียโอกาสในการใช้บริการรถไฟความเร็วสูงและการรถไฟแห่งประเทศไทย เสียโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากเอกชนคู่สัญญาภายในระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อนำมาเสริมสภาพคล่องการดำเนินกิจการ หรือลงทุนในโครงการอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ รวมถึงอาจก่อให้เกิดความเสี่ยง ที่จะต้องชดเชยความเสียหายจากการดำเนินโครงการ ไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการอื่นๆได้แก่โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินตะวันออก และโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจึงได้มีหนังสือแจ้งผลการตรวจสอบพร้อมข้อเสนอแนะ เพื่อให้การรถไฟแห่งประเทศไทยกำกับติดตามการดำเนินการขอรับบัตรส่งเสริมการลงทุนสำหรับโครงการเกี่ยวกับรถไฟของเอกชนคู่สัญญาให้ได้ข้อสรุปโดยเร็ว เพื่อให้เงื่อนไขการออกหนังสือแจ้งให้เริ่มงานสำเร็จครบถ้วน และสามารถเริ่มดำเนินการโครงการได้โดยเร็ว และพิจารณาแก้ไขปัญหาการดำเนินโครงการ โดยต้องให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย และให้ความสำคัญกับวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ของหลักการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน อีกทั้งคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ เพื่อให้โครงการสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์ต่อภาครัฐและประชาชน และไม่สูญเสียหลักการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน นายสุทธิพงศ์กล่าวว่า สำหรับกรณีที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงหลักการการจ่ายเงินที่รัฐร่วมลงทุนให้เอกชนคู่สัญญาเร็วขึ้น ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงหลักการสำคัญของสัญญาร่วมลงทุน และการแก้ไขสัญญาอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนคู่สัญญาหรือไม่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีความเห็นว่าการพิจารณาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน จะต้องให้ความสำคัญกับหลักการพื้นฐานของความเป็นหุ้นส่วน ระหว่างรัฐและเอกชน ซึ่งต้องมีการจัดสรรความเสี่ยง และผลประโยชน์ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และเอกชนคู่สัญญาอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม โดยคำนึงถึงความสำเร็จของโครงการร่วมลงทุนและความคุ้มค่า ในการดำเนินโครงการร่วมลงทุน รวมถึงการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ และต้องผ่านกระบวนพิจารณาจากคณะกรรมการกำกับดูแลโครงการสำนักงานอัยการสูงสุด คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และคณะรัฐมนตรีด้วยความรอบคอบ ภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขของสัญญาร่วมลงทุน รวมถึงกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี หรือแบบแผนการปฏิบัติราชการที่เกี่ยวข้อง ส่วนกรณีที่มีประเด็นข้อสงสัยว่า การที่เอกชนคู่สัญญา ยื่นข้อเสนอขอเปลี่ยนแปลงการชำระค่าให้สิทธิ์ร่วมลงทุนใน Airport Rail Link จากเดิมชำระครั้งเดียวเป็นแบ่งชำระพร้อมดอกเบี้ยจำนวน 7 งวด จะทำให้ภาครัฐเสียประโยชน์หรือไม่นั้น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีความเห็นว่า ควรจะต้องพิจารณาจากจำนวนเงินรวมที่ชำระทั้ง 7 งวด ว่ามีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ แตกต่างจากเดิมที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือไม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงการชำระค่าให้สิทธิ์ร่วมลงทุนใน Airport Rail Link ควรพิจารณาให้ NPV เทียบเท่าเดิม หรือสูงกว่า เพื่อไม่ให้ภาครัฐเสียประโยชน์ โฆษกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน กล่าวต่อไปว่าสำหรับประเด็นการแก้ไขสัญญาโดยกำหนดส่วนแบ่งผลประโยชน์ตอบแทน เพิ่มเติม หากในอนาคตอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของโครงการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นผลให้เอกชนคู่สัญญาได้ผลประโยชน์ตอบแทน เพิ่มขึ้นเกิน 2% การรถไฟแห่งประเทศไทยมีสิทธิ์เรียกให้เอกชนคู่สัญญา ชำระส่วนแบ่งผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มตามที่คู่สัญญาตกลงกันไว้ซึ่งมีหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าอาจดูเหมือนรัฐได้ประโยชน์ แต่อาจไม่เกิดขึ้นจริง เนื่องจากโครงการนี้มีการประมาณการตัวเลขที่เป็นไปได้จริงค่อนข้างยากและอาจเปิดโอกาสให้มีการตกแต่งบัญชีหรือเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเจรจาลดส่วนแบ่งของรัฐกับเอกชนคู่สัญญาได้ง่ายนั้น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีความเห็นว่า หากโครงการจัดให้มีระบบบริหารจัดการเพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงในการทุจริตการจัดเก็บรายได้และการบันทึกรายรับรายจ่าย รวมถึงกำหนดให้มีหน่วยงาน หรือผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานวิชาชีพที่มีหน้าที่ตรวจสอบงบการเงินอีกชั้นหนึ่ง ก็จะช่วยลดโอกาสในการแต่งบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเจรจาลดส่วนแบ่งของรัฐกับเอกชนคู่สัญญาได้ อย่างไรก็ตาม การแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนจะต้องพิจารณาถึงเหตุที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เอกชนร้องขอว่า อยู่ในขอบข่ายที่พิจารณาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนได้หรือไม่ ในกรณีที่อยู่ในขอบข่ายที่สามารถแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนได้ รัฐต้องพิจารณาให้การแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนดังกล่าวคงไว้ที่หลักการสำคัญของการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนก็เป็น ความคืบหน้าของรถไฟ ความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขาให้ข้อคิดเห็นไว้นะครับ หากมีความคืบหน้า อย่างไรต่อไป รถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสนามบิน นายพลดูเลยจะนำมาเสนอในคลิปต่อไปนะครับ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ